จะดูอย่างไรว่ามูลไก่เจ้าไหนคุณภาพดี เกษตรกรเคยเจอคนขายปุ๋ยอินทรีย์หรือมูลสัตว์เพื่อปรับสภาพดินใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นมูลไก่ มูลวัว มูลค้างคาว หรือการใส่มูลสัตว์ผสมวัตถุอินทรีย์อื่น ๆ เพื่อเพิ่มความเข้มข้น ทุกคนจะบอกว่าสิ่งที่ตัวเองขายอยู่มีคุณภาพดี เกรด A ไม่มีใครบอกว่าของตัวเองไม่ดี หากเราเป็นคนซื้อ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาพูดความจริง ให้เช็คตามขั้นตอนดังนี้ครับ หนึ่ง ดูด้วยตาและมือ มูลสัตว์ที่ดีต้องมีเนื้อที่สวย ร่วน ไม่มีส่วนผสมของดินและแกลบเยอะเกินไป มีกลิ่นที่หอม สอง ดูว่าผ่านกระบวนการหมักหรือไม่ ต้องเช็คดูว่าโรงงานใช้วิธีใดในการหมัก ขอดูเนื้อมูลสัตว์ หากหมักสมบูรณ์ความชื้นและความร้อนจะหายไป สาม ดูผลทดสอบในห้องแลบ มูลสัตว์ที่ดีต้องมีการส่งตรวจค่าสารอาหาร ไม่ใช่บอกว่าคุณภาพสูงแต่ไม่มีอะไรรับรอง สี่ ดูความน่าเชื่อถือของโรงงาน ดูว่าโรงงานเปิดมานานหรือยัง มีความน่าเชื่อถือระดับไหน มีลูกค้าซื้อซ้ำตลอดหรือไม่ หากเกษตรกรท่านใดอยากได้มูลไก่คุณภาพสูง ที่มีเนื้อมูลไก่ไข่ สีเข้มเหมือนผงโอวัลติน ไม่มีดินและแกลบผสม หมักสมบูรณ์จนมีฮิวมัสในมูลไก่ มีน้ำหมักปลาอายุหนึ่งปี และไตโคเดอร์มาผสม มูลไก่หมักด้วยเครื่องจักร ห้าสิบ ล้าน มูลไก่มีใบค่าสารอาหารจากห้องแลบ โรงงานเลี้ยงไก่ไข่ สองแสน ตัวที่จังหวัดสตูล ถังหมัก ห้าสิบ ล้านถูกติดตั้งที่โรงงาน เข้มข้น พืชเล็กใส่ต้นละ หนึ่ง กิโล พืชใหญ่ใส่ต้นละ สาม กิโล ภาคใต้ มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ลูกค้าเราเยอะมาก โปรดจองล่วงหน้า เจ็ดถึงยี่สิบ วัน สนใจทักแชทได้เลยครับ